เฮ้ยช่วงนี้เบื่อจังไม่รู้จะทำอะไรดี อ่ะ เอานี่ไปเล่นเลย เกม Dream and Lethe's Record
唐定比出个高下。局势已然明朗。
看我三万精兵！
โห ภาพอย่างสวย ลายเส้นอย่างดี เนื้อเรื่องอย่างอินอะถ้าอินขนาดนี้ต้องลองเป็นสาวจีนแบบในเกม Dream of Reality ดูสักหน่อยแล้ว เจ้าจะไม่อินได้ไง เพลงประกอบเกี่ยวพันกับตัวละคร ลงทุนแต่งอย่างปราณีต และเป็นกระแสอย่างมากในบิลิบิลิ เวยโบ และ NetEase Cloud ด้วยยอดรับชมหลายสิบล้าน และแฟนคลับแน่นหนา เนื้อเรื่องลึกซึ้ง และมีคุณค่าทางวัฒนธรรม ผสมกับตำนาน เรื่องเล่าคลาสสิก และบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ และระบบ gameplay เล่นง่าย แนว turn-based เล่นได้ทั้งเนื้อเรื่องหลัก เนื้อเรื่องรอง พี วี อี พี วี พี มีหนำซ้ำยังมีมินิเกม และแมวยักษ์ให้เจ้าเลี้ยงอีกด้วยนะ แน่นอนว่ากาชาเกมนี้ก็งานดีไม่แพ้ฟังก์ชันในเกมเลย เปิดมาได้ตัวละครที่สวยขนาดนี้ ขอลองไปเป็นสาวจีนหน่อยแล้วกันนะฮัชิวฮัชิวข้าพอจะเป็นสาวงามให้ท่านได้หรือเปล่านะเอามุมนี้นิดเอามุมนั้นหน่อยโอ้โหโพสหันมองข้างบน มองมุมกล้องด้านบน โอ้โห เหมือนเลย
谁说少女只懂得写忧愁四八人梦，有个天下生长在他们心中。
ลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อเป็นนักรบกลุ่มแรกที่จะสัมผัสในโลกแฟนตาซีจีน ดาวน์โหลดเกมตอนนี้เพื่อเริ่มต้นผจญภัยในโลกแห่งศิลปะโบราณและดนตรี Dream and Lethe's Record โหลดเลยแล้วมาอินโลด้วยกันกับข้าสิ
今日秦汉唐定比出个高下。局势已然明朗。
看我三万精兵！
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวเกมมือถือใหม่ที่กำลังจะมาเปิดให้ทุกคนเล่นเร็วๆนี้ กับเกมที่มีชื่อว่า Dream and Lethe's Record จากผู้พัฒนา NetEase ที่เปิดให้บริการโดย VNGGames
我曾经的从容，口是若有来人，一了了不变相送。我在此见你长望从容，笔下有吹春风，笑日万岁归心痛。
ตัวเกมจะเน้นไปที่ศิลปะ วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และคุณค่าความเป็นมนุษย์ ให้ผู้เล่นได้เพลิดเพลินไปกับบรรยากาศต่างๆ ทั้งดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ และได้รับกระแสอย่างมากในแพลตฟอร์มอย่าง Bilibili Weibo และ NetEase Cloud เนื้อเรื่องผสมผสานตำนานและบุคคลทางประวัติศาสตร์ ถ่ายทอดผ่านลายเส้นภาพเขียนแบบพู่กันจีน และระบบ gameplay ที่แพทคิดว่าน่าสนใจของเกมนี้มานำเสนอให้ทุกคนดูกันค่ะ
什么是明示？
什么又是风华录？
书同文，车同轨，天下一统，乃是盛世之机。
正是如此。阁下眼光卓绝，莫非就是我们等待已久的使君？
หน้าต่างของล็อบบี้จะมีช่องให้ใส่ตัวละคร ห้า ตัวค่ะ สามารถเลือกใส่ตัวละครที่อยากจะจัดทีมได้ แต่ถ้าตัวละครผูกชะตากันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมต่างกันในแต่ละตัวละครด้วย และทางด้านล่างซ้ายก็จะมีแมวที่เรามีนะคะ ให้เลือกเพื่อเสริม buff ต่างๆให้กับทีม ด้วยความที่ตัวเกมเป็นแนว turn-based หรือว่าเป็นการต่อสู้ที่ต้องผลัดราวกันในการต่อสู้นะคะ เลยจะต้องมีการวางแผนในการใช้ skill ต่างๆ ก็สามารถกดค้างที่ skill เพื่อที่จะอ่านความสามารถของแต่ละ skill ได้ และ skill ultimate จะต้องใช้ลูกไฟในการที่จะใช้งานมันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกไฟหมดเนี่ยก็จะอดใช้ท่าไม้ตายนะ เราสามารถสังเกต turn การเล่นของตัวละครเราได้นะคะ จากด้านล่างของจอนี่เลย ลำดับจะขึ้นอยู่กับความเร็วของตัวละครด้วยนะว่าใครเนี่ยจะได้เป็นคนเล่นก่อนหรือเล่นหลัง ทางปุ่มด้านล่างซ้ายนะคะ สามารถที่จะเร่งความเร็วของตัวเกมได้ และสูงสุดที่คูณสาม เพื่อที่จะประหยัดเวลาในการต่อสู้ของเราเนาะ ตัวเกมก็จะมีระบบการตั้งค่า auto การโจมตีนะคะ หรือว่าจะเล่นเองแบบ manual ก็ได้ อันนี้แล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคนได้เลย แน่นอนว่าแพทชอบ auto นะคะ ว่าแพทชอบดูตัวละครมันตีไปตีมานะแมวที่เราได้มาในส่วนนี้นะคะ จะเป็นส่วนช่วยเหลือทีมของเราให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น สามารถสุ่มหาได้ทุกๆประมาณ สิบสอง ชั่วโมงเนาะ ยังสามารถอัปเกรดความก้าวหน้าของแมวเพื่อไปใช้ในการต่อสู้กับทีมได้ด้วย มีฟังก์ชันการตอบคำถามนะคะ เพื่อสุ่มประเภทแมวที่ได้รับนะ แล้วก็ยังจะปรับแต่งความน่ารักของแมวได้อีกด้วย นี่ก็แล้วแต่เลยว่าเราชอบแมวแบบไหนยี่ห้อไหนนะ ตรงนี้จะเป็นลานเหมียวป่ายเจียนะคะ จะแสดงแมวทุกประเภทที่มีในเกมเลย สายสะสมแมวเนี่ยไม่ควรพลาดนะคะ เราควรจะมีแมวทุกตัวให้ครบนะ ในส่วนของหน้าต่างตัวละครนะคะ ก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆเนาะ รวมไปถึง skill ของตัวละครนี้ด้วยว่าทำอะไรได้บ้าง ใช้ยังไงนะคะ และดูรายละเอียดเกี่ยวกับตัวละครที่ผูกชะตาด้วยนะว่าตัวเนี้ยผูกชะตากับใครอยู่บ้าง เพื่อที่จะเอาไว้นำไปปรับใช้กับทีมของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นดันตะลุย พี วี อี พี วี พี ต่างๆนะ รวมไปถึงอาวุธที่ตัวละครสวมใส่ด้วยนะคะ ก็จะถูกจัดอยู่ในหน้าต่างนี้ทั้งหมดเลย สะดวกสบายมากๆ ส่วนที่สำคัญที่สุดและขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือกาชานั่นเองนะคะ จะมีกาชาสามแบบให้เลือกสุ่มนะคะ มีบ่อการ์ดมือใหม่ บ่อการ์ดขั้นสูง แล้วก็บ่อการ์ดทั่วไป ในบ่อการ์ดมือใหม่เราก็จะสามารถเลือก เอส เอส อาร์ ตัวที่เราต้องการได้นะคะ แล้วก็จะการันตีอยู่ที่ สามสิบ ใบ ความสนุกของกาชาอยู่ตรงที่เราสามารถที่จะวาดรูประบายสีหน้าน้องแมวนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดตัวกาชาด้วยนะ แพทก็เลยวาดแมวมีไฝไปเลย นี่เป็นไง ศิลปะของน้องแพทเอง และใช่ค่ะ ความเกลือเป็นของแพทเอง แพทหวังว่าทุกคนที่โหลดเกมนี้มาเล่นจะไม่เกลือแบบแพทนะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แพทป้ายยาทุกคนสำเร็จหรือเปล่านะ ใครที่กำลังมองหาเกมมือถือใหม่ๆเล่นนะคะ ก็อยากจะฝากเกม Dream and Lethe's Record ไว้เป็นตัวเลือกในการผ่อนคลายประจำวันของทุกคนกันด้วยนะคะ สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้แล้ววันนี้ที่ Play Store และ App Store ตัวเกมจะเปิดให้เล่นพร้อมกันในช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ เฉพาะภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้นด้วยนะ แล้วไปเจอกันในเกมนะคะ บ๊ายบาย